สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าชาวแม่ชบาพาแซ่บจ้ะพี่น้องอันนี้มื้อนี้แม่ชบาสิพามาเก็บบักเหมาเด้อแต่ว่าสิพามาอ่าสำรวจบ้านแม่ชบา อันนี้เป็นข้างบ้านพี่น้องงูก็สิตอดละพุ่นน่ะรกหลายมีไผผู้ใดอยู่ อันนี้ก็เป็นเอ่ออัญชันนะคะทุกคนรั้วอัญชัน อันนี้ต้นจานมาสิเฮ็ดหัวเลยพี่น้องเด้อเพิ่งตัดงามันออก แล้วก็เสื้อฟ้าๆที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือพี่เตยพาแซ่บเองจ้าต้นบักเหมาอยู่ไสต้นบักเหมาอยู่บ้านแม่ชบาพาแซ่บจ้าอันนี้เป็นบ้าน อันนี้เป็นภายในบ้านเด้อแม่ชบาใช้เบิ่งหม้องนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่า ถ้าผู้ใดเคยเข้าเคยเคยเข้าไปเบิ่งอ่าแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจเด้อสิสิเห็นว่าก่อนหน้าเนี่ยตรงนี้มันเป็นหม้องที่แม่ชบาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองไว้เด้อพี่น้องบัดนี้มันพัง แม่ชบาใส่น้ำหลายจ้ะแล้วก็อายุการใช้งานมันโดนแล้วมันเลยพังปลาของแม่ชบาแม่ชบาคิดว่าเป็นพันๆตัวพู้นล่ะหายไปเบิดเลยแต่ละต้นแต่ละต้นพี่น้องนำเก็บเอาอยู่แต่ว่าเก็บได้ส่ำเก็บเด้อจ้ะอันนี้เป็นบรรยากาศข้างบ้านนะจ๊ะใครอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงสามารถเข้าไปรับชมได้ที่แม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจได้พี่น้องอันนี้พริกขึ้นเองจ้าพริกขึ้นเอง อันนี้เป็นต้นบักเม่าจ้า ต้นบักเม่าที่หมากมันไม่ค่อยเยอะเพราะว่านกมากินได้พี่น้องเด้อ นกมันกิน พี่น้องเห็นบ่มันมืดเนาะ นกมันกินบัดทีนี้ มันก็เลยจางๆไหม ปกติมันดกคักพี่น้อง นกมันมาจิกกินหมากดำๆนี่จ้ะหมากดำๆ อันนี้คือพี่เตยพาแซบนะคะ มองไม่เห็นหน้าเพราะแดดส่องพอดีนะจ๊ะแม่สบายสิพาชม อันนี้ในบ้าน นี่เห็นปะนี่ละนี่ละพี่น้องนี่ละบักเมานะ สูงๆกับมีปีนหัวเอาก็ได้อยู่พี่น้องนี่ ปีนหัวมองนี่เดี๋ยวเก็บก่อนนะจ๊ะแล้วพี่เตย
ใหญ่ทานใส ไอซ์ขยี้อยู่ให้ละ
<laughs> เก็บกันจ้ะพี่น้องเก็บก่อน เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวสิพาไปนั่งกินแซ่บๆจ้า
พี่น้องจะตกใจปากกินลาบงัวมา
ปากพี่เตยไม่เห็นจะแดงแล้วพี่เตยคิดเองตลอด
บอแล้วมันแดง
บ่แดงบ่แดงนะบ่แดงจักเม็ดพี่น้องเอาเก็บเก็บเก็บกันนะจ๊ะพี่น้องขณะนี้มีลิงกำลังจะขึ้นต้นไม้หนึ่งอัตรา <laughs> กรุณาขึ้นไปให้มันสุดด้วยค่ะ จงใช้ความเป็นลิงที่สะสมมาให้มันเกิดประโยชน์
เป็นจังไดต่อ
เอาพี่หน่อยเก็บภาพไว้บัดเทื่อลนปึ๊บลงเราจะได้ภาพไปลงในอัน ติ๊กต็อก ป่ะ ขนมปังตกต้น บักเม่า
อุ้ย พ่อจะมารอเรียนเรื่องนี้ก็ได้
ได้ปะได้ปะ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้พี่น้องบ่ได้ เอาไม่ไม่เก็บไหมทุกคนได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง
มันหมดมันหลุด
ได้ถุงหนึ่งพยายามแล้วจ้ะ พยายามถึงที่สุดแล้วนะคะ แต่เราก็เอาได้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องมาป่ายสุภูสุคนจ้า มื้อนี้กลับมาพอกันเลยจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บอ่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อแต่ว่าก่อนก่อนอื่นนะพี่น้อง ก่อนอื่นแม่ชบาต้องขออภัยเด้อเสียงอาจสิเบานิดนึงเพราะว่าไมค์แม่ชบามากัดพี่น้องแม่ชบาบ่มีไมค์เด้อจ้ะบอกบอกไว้ก่อนนะเธอพี่น้องเพิ่นว่าเอ้าคือเว้าคอยแท้หยังเสียสิเว้าซ้ำเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเสียงอาจจะเบาลงแต่ว่าสิพยายามบ่ดังเด้อพี่น้องเด้อหมาหยังมามึนมึนพี่น้องของอันไมค์แม่ชบาพ่ออั่นพ่อของน้องชบาอุตส่าห์ซื้อให้ตอนที่แม่ชบาเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะพี่น้อง อันแม่ชบายังบ่มีผู้ติดตามในตอนนั้นนะแล้วแล้วแบบเราสนับสนุนน่ะเออเราสนับสนุนเราก็เลยซื้อไมค์มาให้พี่น้องเบิ่งแหน่มาก็ไปกัดของเราขาดมาจ้าบ่บ่หลายใหญ่หามากินนำกันจ้า บักเมาเก็บมาแตาบ้านเด้อจ้าเก็บมาแตาบ้านจ้าเอาเกลือคือหลายแต่พี่น้องแม่ชบาเด็ดเด็ดเด็ดไปแล้วอืม
ครีนอ ผม
แซ่บพี่น้องบักเมาส้มเด้อจ้าบ่แม่นบักเมาหวานบักเมาส้มจ้าบักเมาส้มจ้าเด็ดจักหน่อยก่อนพี่น้องมันน้อยโพดเว้ยกินเสร็จแล้วก็สิไปหาหอยเด้อพี่น้องเด้ออัดคลิปลงแล้วก็สิไปหาหอยจ้าเมื่อคืนพากันไปหาหอยมาฮอดบ้านเที่ยงคืนสี่สิบแหมเนาะพี่เต๋อเนาะเธอสิได้นอนกันตีหนึ่งกว่าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี้ไปเตะนอนตีหนึ่งยี่สิบแปด
พี่เตยก็ไปเด้อจ้ะพี่เตยสิไปหาหอยอ่ามาขายซื้อโทรศัพท์จ้ะพี่น้องถ้าพี่น้องอันผู้ใดอยู่ใกล้ๆโซนนี้ก็อุดหนุนหอยพี่เตยให้พี่เตยมีเงินซื้อโทรศัพท์แหน่เด้อจ้ะได้แม่สาสิอุ๊ยเฮ็ดคลิปบ่ได้พี่น้องแบตบ่มีปานใดอะแต่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เดะว่ามันเป็นจั่งใดบรรยากาศอ้าวเรียบร้อยมากินค่ะมากินกับแม่ชบาค่ะทุกคนมันติดในซ้อนมันพี่น้องอืม
ก็หาเงินเองซื้อเองนะพี่น้องบ่มีไผซื้อให้ดอกก็ต้องไป
แม่พี่น้อง
ถึงมันสิลำบากลำบนปานใดเราก็ต้องไปถ้าเราอยากได้เราบ่อยากได้เราก็นอนซื่อๆอยู่บ้านล่ะพี่น้อง
ของแห้งนะ
เนาะค่อยเดียว
เพราะว่าบ่มีไมค์
ถ้าไผ จำเป็นต้องไปแล้วพี่น้อง ถ้าเราบ่ไป เราก็บ่ได้ เพราะว่าบ่มีไผซื้อให้ อยากได้ให้เองเราต้องซื้อเอง
มันจ้ะ พ่อกับแม่พี่เตยบ่มีเงินเพราะว่า ของขายบ่ได้พี่น้องโควิดขายบ่ดีไหม ของอันน้ำสวนน้ำหยังสินะ ก็เลยต้องเซฟเงินแหม สิมาซื้อโทรศัพท์เบิดก็สิบ่มีเงินต่อพี่น้อง พี่เตยก็เลยสิไป หาหอยมาซื้อโทรศัพท์จ้า
หาซื้อเองดีกว่าจ้ะ
แม่นภูมิใจเนาะพี่เตยเนาะ
ภูมิใจในตัวเจ้าของว่าเอ้ย เก็บเงินได้หลายขนาดนี้เลยบ่จั่งซี้แหมจ้ะ
ทำไมทำมาหามันนึงนะพี่น้อง อันนี้ถามเพราะว่าอยากรู้ แล้วก็บ่รู้อีหลี หิวแสงแปลว่าหยังพี่น้อง เห็นในคอมเมนต์ใน TikTok ไหม หิวแสงหิวแสง เป็นหยังคือว่าหิวแสง ผู้ใดเป็นคนคิดค้นขึ้นมา บ่ได้กวนบ่หยังจ้ะ บ่รู้อีหลีเลยถามจ้ะ หิวแสงแปลว่าหยัง อีหยังคือหิวแสงเอ้า ง่ายๆ หิวแสงแปลว่าหยัง อีหยังคือหิวแสงบอกนะจ้า แม่ฉบับบ่รู้อีหลี
หิวแสงกะ อยากกินแสง
มันยังคือว่าหิวไหมพี่น้อง เวลาไปอ่านคอมเมนต์ไหม อ่านแล้วบ่เข้าใจ ก็เลยอยากรู้ว่ามันแปลว่าหยัง อืม เพิ่นขึ้นมา เพิ่นขึ้นค้าพี่เตยพี่น้อง
หอยก็อยากไปขายพี่น้อง อยากไปหามาขาย แต่ว่า
แซ่บเลย
พื้นขึ้นก็ไปคือเก่าล่ะ
เพิ่นขึ้นค้าพี่เตยเพราะว่า มันเป็นน้ำ น้ำให้น้ำไหมพี่น้อง
เอาเลยบ่แม่
มันมีหยามีหยัง
ไม่สบายครับบ่มี
เธอสิหาแล้วเนาะก็ต้องมาดึก
มันแช่น้ำโดน
มันก็เลยพึ่งขึ้นเนาะพี่เตย
อืม
แซ่บบ่พี่น้อง เรือมดโอเรือนกใครได้กินเนี่ย
อืม
คันนกบ่อิ่มเราก็บ่ได้กิน นี่ให้ไปหานั่งไล่แต่นกบ่แม่นเนาะ
เบิดมือนั่งไรตะนก
ให้นกได้กินนำ โอ้แซ่บ พี่น้อง มาหาหอยได้พุ่นละกระสอบ เอาน้ำไปตักเอาน้ำขอบน้ำพี่น้อง น้ำมันขึ้น
เป้ามาของพี่เต๋อยังอีกยาวไกล
เรียบร้อย จิ้มหัวเรียบร้อยพี่น้อง ล้างให้เรียบร้อยพร้อมกิน มีหวานน้ำจิ้มไหมพร้อม ไผอยู่ใกล้อุดหนุนพี่เตยเนี่ยเด้อจ้ะ ให้พี่เตยได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เร็วๆนะ พี่เตยใช้โทรศัพท์ตา เขาเอิ้นว่าหยังวะแรมมันน้อยพี่น้อง ทั้งแรมทั้งรอมน่ะน้อยเบิดเลย มันเลยช้าแบบเครื่องเต็มเร็ว ซื้อ เอส ดี การ์ดมาใส่ก็ใส่บ่ได้ มันบ่ให้ใส่ มันให้ใส่แต่ตัวที่มันแถมมาในเครื่อง สิไปเด้อบัดนี้พี่น้อง กินบักส้มอย่ากินหลายเพราะว่า มื้อแลงเราสิได้
มันสิขี้แตก
<laughs> เราสิไปป่าอยู่
เมือง เมืองเขามีภารกิจใหญ่ใหญ่หลวง
แม่น กินหลายบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่า ให้ไปป่าอยู่ป่ะให้ไปป่าอยู่จ้ะ เป็นแซ่บบ่เป็นแซ่บแล้วพี่น้อง บ่ได้เป็นตาแซ่บซื่อๆเด้อจ้ะ แซ่บ โอเคจ้ะ ลืมยกให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเลยบ่เห็นเลย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำด้วยจ้ะ อ่าแล้วก็อย่าลืมไปติดตามอันแม่พี่พี่เตยกับแม่ชบาในอัน แม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจด้วยจ้าลงคลิปอยู่เด้อเมื่อวานก็ลงอยู่เด้อจ้าไปเบิ่งเด้อจ้า
แม่นจ้า ไปเบิ่งได้เด้อนะจ้าใน แม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจจ้าค้นหาใน
แม่นจ้า
Facebook ขึ้นตึ้งขึ้นมาเลยจ้ามีรูปแม่ชบาอยู่เธอเลยจ้า
อ๋อมันสิมีสองอันเด้อันหนึ่งมันบ่แม่นเด้อันเสื้อใส่เสื้อสีชมพูน่ะแม่ชบา
ถ้าเกิดผู้มัดแกะบ่แม่นแล้วจ้า
บ่ได้เฮ็ดแล้ว อันปกใหม่มันสิเป็นรูปแม่ชบาพี่เตยแล้วก็น้องชบาไปละจ้า
แม่นจ้า
คิว แอนด์ เอ บัดนี้สิเฮ็ดคลิป คิว แอนด์ เอ เด้อพี่น้องเด้อมีคำถามเข้ามาบักหลายหนึ่งมีคำถามเข้ามาบักหลายแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อย มื้อใดว่างๆนี่ล่ะ เราเฮ็ดคลิป คิว แอนด์ เอ ถ่ายนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อไปละจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ
ในระหว่างนี้ก็ถามเขามาได้เรื่อยๆจ้า
จ้ะ
ขอไปถามไหม
พอกัน
มองที่ให้ถามไหมจ้ะ
ถามโลดในนี่ก็ถามโลดพี่น้องใต้คอมเมนต์นะ
แล้วที่รวบรวมเองเลยจ้ะ
จ้า ไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย